ติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ขอบพระคุณอดีตสามีหนุ่มศรราม ให้ลูกสาวมาเจอแม่แล้ว เป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านหนุ่มศรรามรับหน้าที่เลี้ยงดูลูกสาวอย่างน้องวีจิแบบ 100% หลังจากหนุ่มศรรามเลิกกับอดีตภรรยาติ๊ก บิ๊กบราเธอร์และต้องบอกเลยว่าทางด้านหนุ่มศรรามนั้นก็ได้ทำหน้าที่พ่อเลี้ยงเดี่ยว ดูแลลูกสาวเป็นอย่างดี รวมถึงน้องวีจิเองก็ดูเป็นคนสดใสร่าเริงเอามากๆและจะมีการส่งลูกสาวให้ไปหาแม่บ้างเป็นครั้งคราวตามตกลง ซึ่งก่อนหน้านี้ติ๊ก บิ๊กบราเธอร์เสียงสั่นน้ำตาคลอ หลังอดีตสามีหนุ่มศรรามกีดกันเจอหน้าลูก ตะโกนด่าต่อหน้าน้องวีจิ หลังโพสต์คลิปนำของขวัญไปแขวนไว้หน้าบ้านอดีตสามี เพื่อให้เป็นของขวัญวันเกิดลูกสาวอายุครบ 4 ขวบ โดยเธอนั้นได้เผยเหตุผลที่บุกไปบ้านของอดีตสามี เพราะทนคิดถึงลูกไม่ไหว หลังโดนกีดกันไม่ให้เจอหน้าลูกมาหลายเดือน ล่าสุดติ๊ก บิ๊กบราเธอร์เจอลูกสาวน้องวีจิแล้ว หลังหนุ่มศรรามได้ส่งลูกสาวให้มาเจอแม่ หลังไม่ได้เจอกันมานาน โดยทางด้านติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ได้ออกมาโพสต์คลิปเล่นกับลูกสาว โดยติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ได้ระบุข้อความว่า ขอบพระคุณคุณศรราม 18/6/66 เด็กปั๊มเติมน้ำมันรถ วีจิโตขึ้นมากเลย แม่รักวีจิมากนะลูก แมตช์นี้แม่ยอมแพ้วีจิ พูดเก่งจำแม่นเป็นตัวของตัวเองมากแม่ไม่ต้องชวนคุยเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เวลานี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ วีจิเป็นคนชวนแม่คุยแทน คุยไม่หยุด แม่รักวีจินะคะลูก